ยูริกสูง เป็นเกาต์ปวดข้อ ไตเสื่อม ไขมันพอกตับ ดีขึ้นได้ใน สอง เดือน น้ำหนักลง ห้าถึงสิบ กิโลง่ายๆ ข้อเข่าดีไตดี ให้ทำตามสูตรนี้เลย ลดเกาต์ลดปวดข้อ ลดไตเสื่อมผอมแล้วหน้าเด็กลงนะครับ ยูริกคืออะไรนะ ยูริกคือกรดอย่างหนึ่งที่ร่างกายคุณสร้างได้เอง หรือคุณกินเข้ามาขับมันออกน้อย คุณกินอาหารบางชนิด คุณกินยาบางชนิดทำให้กรดยูริกสูง กรดยูริกสูงสำคัญยังไง ถ้ายูริกคุณเกิน หก ไม่ดีนะครับทำให้ไตเสื่อมทำให้หลอดเลือดอักเสบเป็นแผล เพิ่มโอกาสการเกิดโรคหัวใจขาดเลือด หัวใจวาย เพิ่มนิ่วในไต ไตเสื่อม ยูริกสูงมักพบโรคไขมันพอกตับควบคู่กัน ยูริกสูงทำให้ข้อเสื่อม ก็คือเกาต์เป็นนานๆ จะเกิดโรคข้อเสื่อม หรือการที่กรดยูริกเนี่ยมันไปตกตะกอน นิ้วผิดรูป นิ้วโป้ง นิ้วเท้า หรืออาจจะเป็นที่เข่า ใครปวดข้อปวดเข่าเคยตรวจค่ายูริกไหม ลดยูริก ลดเกาต์ลดปวดข้อ คือสูตรอาหารเหรียญทอง พิมพ์ว่าลดไขมันยูริกสูง อ้วนไขมันพอกตับเกิดจากอะไร หลายคนเข้าใจว่ายูริกสูงนี่มาจากสัตว์ปีก มาจากยอดผัก มาจากเครื่องในสัตว์ มาจากถั่ว ซึ่งมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับโรคเกาต์เขาให้คนเจาะยูริกในเลือดแล้วกินอาหารหลายประเภทแล้วไปเจาะเลือดที่หลัง ผลปรากฏคือสัตว์ปีกกับยอดผักไม่ค่อยเพิ่มกรดยูริกในเลือดนะ แต่ถามว่าถ้ากินเยอะๆมันมีผลไหมอ่ะมันก็อาจจะมี ซึ่งกรดยูริกมันมาจากอาหารที่มี ดี เอ็น เอ สูง หรือมีพวกแซนทีนสูง สาเหตุ top หนึ่งอันแรกก็คือแอลกอฮอล์อันนี้ความเข้าใจผิดที่หลายคนมองข้ามคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกวัน คุณจะไขมันพอกตับความดันสูง มะเร็งไตเสื่อม สมองเสื่อม เสี่ยงหัวใจวาย แอลกอฮอล์เท่ากับเกาต์โดยเฉพาะเบียร์ แอลกอฮอล์ทุกชนิดตัด ใครรู้ตัวยูริกสูงเป็นนิ่วบ่อย ลองเสริมสารสกัดจากเชอรี่ หรือสารสกัดลดยูริก ใครไม่รู้จักลองขอดูสูตรใน inbox หมอได้ พิมพ์ว่าลดยูริก สาเหตุหลักที่ทำให้คุณเป็นเกาต์ยูริกสูง คือเนื้อแดงคุณต้องลด โดยเฉพาะเนื้อแดงแปลงรูปมีอะไรบ้าง ไส้กรอกมีแต่สารกันบูด มีแต่ไขมันเลว โปรตีนน้อย สอง ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาก็ไม่เว้น สาม ซาลามี่เปปเปอโรนี สี่ สแปม สแปมในกระป๋องเกลือก็สูง ไตก็เสื่อม ความดันก็สูง เสี่ยงมะเร็งอีก ห้า แหนม เกลือสูงมาก เค็มนะ หก กุนเชียง หวานมันอร่อย ทั้งทอด ทั้งแปรรูป ทั้งเกลือ ทั้งโซเดียม ทั้งสารกันบูด ครบเลย พวกหมูยอ เนื้อรมควันเลี่ยงนะ พวกนี้ทำให้ยูริกสูง ไต drop ถ้าคุณเลี่ยงได้ เลี่ยงสุดชีวิตเลย นี่เป็นอาหารสีแดง หมอมีสูตรอาหารเหรียญทอง อาหารเหรียญเงิน และอาหารเหรียญทองแดง หรืออาหารสีแดงที่ต้องห้ามที่จะช่วยคุณผอมง่ายๆ ความรู้แพงแต่ทำมาให้เป็นภาพฟรี พิมพ์ว่าเหรียญทอง ถ้าคุณเป็นเกาต์ไตเสื่อมความดันสูง นั่นก็คือน้ำซุปน้ำแกงที่คุณไปกินนอกบ้าน พวกที่เขาเอากระดูกไปต้มมันมี ดี เอ็น เอ อยู่ในนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่ผงชูรสเข้าไปด้วย ใส่เกลือใส่สารพัดอย่าง แล้วเราเราซดหมดเลยไหมน้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำแกง ผมเนี่ยก็ชอบซดน้ำซุปมากๆเลย มันชุ่มคอ แต่ซดมากๆค่าไตเสื่อม ผมแนะนำแบบนี้เพื่อนๆต้มน้ำซุปกินเอง ต้มด้วยหอมแดงหรือสมุนไพรแบบนี้โอเค เลี่ยงนะ น้ำซุปกระดูกแล้วก็น้ำแกง ถ้าคุณอยากชะลอไตเสื่อม อยากผอมเร็ว ห้าถึงสิบ กิโล คุณต้องลดพุง ถ้าคุณมีพุง พุงใหญ่ พุงเล็ก พุงหมาน้อย ลดพุง กินอาหารเหรียญทองที่หมอทำ อาหารธรรมชาติ หรือคุณไปดูคลิปเกี่ยวกับการลด ห้า ขั้นตอนลดไขมันแบบไม่ใช้ยา สิบ กิโลใน หนึ่งถึงสอง เดือน พิมพ์ว่าลดไขมันสูตรอาหารถนอมไต ลดยูริก ลดเกาต์ลดปวดข้อ คือสูตรอาหารเหรียญทองที่หมอ adapt มาจากหลายอาหารที่องค์กรแพทย์แนะนำไม่ว่าจะเป็น DASH Diet Mediterranean Diet หมอเอามารวมกัน คุณต้องกินถ้าคุณอยากลดยูริก คือผักผลไม้มีฤทธิ์ด่างแต่สิ่งที่คุณต้องห้ามเลยคือน้ำผลไม้ น้ำผลไม้อัดกล่อง น้ำผลไม้สำเร็จรูป หรือน้ำผลไม้ที่มีรสหวานๆพวกนี้เร่งไขมันพอกตับเร่งยูริก เร่งความดันสูง เพราะยูริกนอกจากจะมาจากแซนทีนแอลกอฮอล์ ดี เอ็น เอ ยังมาจากฟรุกโตส แล้วฟรุกโตสไม่ธรรมชาติเท่ากับโรคฟรุกโตสไม่ธรรมชาติ คือฟรุกโตสที่ไม่ได้อยู่ในผักผลไม้ ถ้าจะดื่มนานๆที แต่จะให้ดื่มทุกเช้าไม่ work ผมแนะนำดื่มน้ำแร่ช่วยถนอมไต ช่วยลดยูริก และชาเขียวมัทฉะช่วยเร่งเผาไขมัน ช่วยลดอักเสบ หรือคุณทานสารสกัดมัทฉะ อี จี ซี จี Extract ใครอยากได้สูตรขอดูสูตรใน inbox หมอได้นะครับ พิมพ์ว่าชาเขียวผลไม้ที่ดีมากๆ ในเรื่องของลดยูริก ลดไตเสื่อม คือแครนเบอรี่ซึ่งแครนเบอรี่เขาเอามาสกัดเป็นสารฟื้นฟูไตไปที่ไตเริ่มเสื่อมค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า เก้าสิบ แต่ยังมากกว่า สี่สิบหก ก็คือเป็นแค่ไตระยะ สอง กับ สาม เอ ให้คุณเชอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ดีมากๆเหมือนกันเนาะอินทผลัมแห้งอาจจะเลี่ยงไปก่อนอะไรที่เป็นผลไม้แห้งเลี่ยงอะโวคาโดดีมาก ถ้าคุณไขมันพอกตับความดันสูง ไม่แครนเบอรี่แห้งห้ามเลยไม่ผลไม้แห้ง ถ้าเป็นแครนเบอรี่สดได้ถ้าหายากไปหาแครนเบอรี่สกัด และคุณอยากได้สูตรแครนเบอรี่สกัดบำรุงไตพิมพ์ว่าบำรุงไต กับผลไม้อันนึงที่ดีมากๆสำหรับคนเป็นยูริกสูงเป็นเกาต์คือเชอรี่เชอรี่หรือสารสกัดจากเชอรี่มันช่วยขับนิ่วในไตได้ ช่วยลดความเป็นกรดในไตได้ ช่วยลดกรดยูริกได้เชอรี่หรือเชอรี่สกัดเขาเลยมีการนำเชอรี่มาสกัดเป็นสารลดยูริกใครรู้ตัวยูริกสูงเป็นนิ่วบ่อย ลองเสริมสารสกัดจากเชอรี่หรือสารสกัดลดยูริกใครไม่รู้จักลองขอดูสูตรใน inbox หมอได้ พิมพ์ว่าลดยูริก ถ้าคุณเป็นเกาต์ยูริกสูง หน้าแก่หน้าโทรมนี่เลยคืออะไรนะครับมันมีงานวิจัยการกินวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัม สอง เวลา ช่วยลดยูริกได้ แต่ผมไม่ได้บอกให้ไปกินอาหารเสริมก่อนนะ กินเจ้านี่ก่อนมันคือกีวีหรือส้มฝรั่งก็ดี หรือถ้าคุณอยากจะไปสุดเติมวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัม สอง เวลา แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นนะ เอา สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สี่ เวลาดีกว่า วิตามินซีกินให้ถูกกินให้เป็นคือจากธรรมชาติก่อนหนึ่ง สอง โดสต่ำแต่กินถี่ หรือ สาม ถ้าจะกิน ห้าร้อย มิลลิกรัม เอาเป็น liposomal form เพราะไลโปโซมมันจะค่อยๆ ถูกปล่อยออกมาในร่างกาย เราไม่อยากกินวิตามินซีตูมเดียวพันมิลลิกรัมอันนี้ไม่ work มันอาจจะดูดซึมได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมาก อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะฉี่ออกก็เสียดาย เลือกวิตามินซีที่สกัดจากแหล่งใกล้เคียงธรรมชาติ มีอะไรบ้าง Acerola Cherry Rosehip Bioflavonoid Camu Camu หรือขอดูวิตามินซีที่หมอกินจะมี สอง แบบ ทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าวิตามินซี อาหารเหรียญทองที่คุณต้องกิน ถ้าคุณอยากไตดียูริกลดไขมันพอกตับความดันดีขึ้น คือธัญพืชไม่ขัดสีมีอะไรบ้าง ถั่วหลากสี ถั่ว ห้า สี ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเลนทิลดีมากๆ ถั่วขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ดี แต่ถ้าไตเสื่อมมากๆ เอาข้าวขาวนะ แต่ถ้าไตเพิ่งเริ่มเสื่อมข้าวไรซ์เบอร์รี่กินได้ ถั่วที่ดีมากๆต่อไตคุณก็คือถั่วที่กากใยสูง และข้าวที่กากใยสูง กากใยสูงเท่ากับไขมันลด ดังนั้นถ้าคุณกินกากใย จากถั่วธัญพืชไม่ขัดสีที่หมอบอก เชื้อลำไส้คุณ happy อิ่มนาน อินซูลินดีถั่วธัญพืชไม่ขัดสีที่ผมกินและทุกคนควรจะต้องหามากิน คือ หนึ่ง ข้าวควินัว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ควินัวเนี่ยโปรตีนมันจะสูงกว่า ข้าวควินัวผมกินทุกวัน อันที่ สอง คือถั่วลูกไก่ อันที่ สาม คือ lentil อันที่ สี่ cacao ช่วยลดไขมันเลวทำให้คุณนอนหลับดี ทุกครั้งที่คุณหุงถั่วใช้หม้อแรงดัน หมอมีสูตรถั่วออร์แกนิกให้เกือบทุกถั่วเลย เพื่อนๆทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าถั่ว อยากลดยูริกไตไม่ดี ไขมันพอกตับเป็นเบาหวาน สิ่งที่คุณต้องเช็คอีกอันหนึ่งก็คือค่าน้ำตาลและค่าวิตามินดีของคุณ มีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่ยูริกสูง มักมีระดับวิตามินดีที่ต่ำดังนั้นคนที่มีโรคเรื้อรังไม่ควรขาดก็คือวิตามินดี ขอระดับวิตามินดีอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ และถ้าคุณอยากถนอมไตด้วยเสริมวิตามิน เค สอง คู่กัน ผมจะให้คนไข้ที่มาเจอผมทุกคนปรับพฤติกรรมและเสริมวิตามินดี ดี สาม เค สอง เพื่อนๆขอดูความรู้ได้ใน inbox พิมพ์ว่า ดี เค แต่ถ้าคุณเป็นความดันสูงอยู่แล้ว คุณกินยาลดความดัน หรือคุณเป็นเบาหวานด้วย คุณอาจจะลองไปเสริมสารสกัดแมกนีเซียมคีเลตคือการรวมแมกนีเซียมหลายฟอร์มสำหรับใครที่มีอาการที่หมอบอกมาความดันสูงปวดหัวไมเกรนกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกเป็นตะคริว พิมพ์ว่าแมกนีเซียม ถ้าคุณเป็นเกาต์ยูริกสูงไขมันพอกตับสิ่งที่คุณต้องระวังและอย่าโดนหลอกก็คือน้ำสลัดน้ำจิ้ม ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสหอยนางรมระวังเพราะว่าน้ำตาลสูงให้เพื่อนๆพลิกฉลากซอสหอยนางรมดูว่ามันมีน้ำตาลเท่าไหร่ น้ำตาลฟรุกโตสในซอสต่างๆ มันทำให้ยูริกคุณสูงทำให้ไตรกลีเซอไรด์คุณสูงทำให้ไตคุณเสื่อมทำให้ไขมันพอกตับ แล้วมันแฝงอยู่ในน้ำจิ้มเยอะมากเลย แล้วความดันคุณสูงไตก็จะเสื่อมเสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกมาจากทั้งเกลือน้ำตาลผงชูรสดังนั้นระวังเลย แต่ถ้าคุณอยากจะลดยูริกและลดความดัน หนึ่ง เกลือแร่ที่คุณต้องกินจากอาหารธรรมชาติทุกวันนั่นก็คือแมกนีเซียม เพิ่มความเป็นด่างในร่างกายทำให้คุณนอนหลับดีขึ้น ฮอร์โมนเบาหวานคุณทำงานได้ดีขึ้น แมกนีเซียมจากอาหารธรรมชาติ ถ้าดีที่สุดเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันกินดิบหรืออบไม่น้ำผึ้งไม่เกลือสำหรับใครที่อยากได้เกรดดีเกรด high-end ให้กินวันละหนึ่งกำมือกินแทนขนม แล้วคุณจะผอมเร็ว เพื่อนๆทักใน inbox แอดมินหมอพิมพ์ว่าเมล็ดฟักทอง สุดยอดอาหารที่ผู้ป่วยไตผู้ป่วยความดันสูง อยากชะลอวัยควรหามากินอย่างยิ่งคือ cacao หรือว่าเมล็ดช็อกโกแลตแท้ อันนี้มีงานวิจัยเลยถ้าคุณกิน cacao แท้ มันช่วยให้ร่างกายคุณหลั่งสเต็มเซลล์ออกมามากขึ้น ช่วยทำให้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อหัวใจที่เคยวาย แล้วก็ช่วยฟื้นฟูการซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อหัวใจตรงนั้น cacao nibs หรือ cacao ผงได้หมดเลย หมอจะกินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะที่เป็นผงกับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะที่เป็น nib ก็คือเป็นเกล็ดกินแทนขนม กินขนมที่หมอบอกนะถั่วธัญพืชไม่ขัดสีแล้วชีวิตคุณจะดี ผมไปคัดมาให้แล้วอะไรที่มันดีอะไรที่มันมีฤทธิ์เป็นยาอาหารที่มันมีประโยชน์ที่คุณต้องกินรับสูตร cacao เพิ่มพิมพ์ว่า cacao อยากลดยูริกอยากลดพุงอยากไขมันพอกตับดีขึ้นทำ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting การที่คุณกินช่วงอดช่วง เป็นการที่เราจะได้ลดการรับสารพิษ ลดการรับน้ำตาลห่วยๆ หรือคาร์โบไฮเดรตต่างๆ เข้ามาในร่างกาย คุณก็จะขับยูริกได้ดีขึ้น สารยูริกต่างๆ ที่จะเข้ามาในร่างกายคุณ มันก็จะลดน้อยลง ไอ เอฟ เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีถูกผิดนะครับ แล้วผมก็มี วี ไอ พี Club มีคอร์ส ไอ เอฟ ที่ผมสอน บอกเลยว่ามันไม่มีสูตรที่ดีที่สุด มีแต่คุณทำสูตรไหน แล้วคุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข คุณทำสูตรนั้น คุณไม่อด คุณไม่โหย คุณไม่หน้าดำ คุณไม่หน้ามืดทำแบบนั้น คุณทำ ไอ เอฟ สูตรไหน ตั้งแต่ สิบสองทับสิบสอง สิบสามทับสิบเอ็ด สิบสี่ทับสิบ หรือใครแบบวันหนึ่งฉันไม่กินอะไรเลย หรือใครวันหนึ่งกินมื้อเดียว แต่ถ้าคุณอยากจะเอาให้มันเข้มข้นก็มาลุยด้วยกันใน ไอ เอฟ Masterclass ใน วี ไอ พี Club ได้ ขอดูรายละเอียดก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ ลดเกาต์ถนอมไต ลดยูริก ลดไขมันไว แล้วก็ทำให้หน้าคุณใสเหมือนผม ดื่มน้ำแร่ ดื่มน้ำเปล่า แทนที่คุณจะดื่มน้ำหวาน น้ำที่คุณต้องระวังคือน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำอัดลม น้ำต้องห้ามเลย เป็นเกาต์ห้ามกิน เป็นโรคไตห้ามกิน เป็นความดันห้ามกิน คือน้ำอัดลม น้ำผลไม้สำเร็จรูป เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ นมหวาน นมเปรี้ยว น้ำโซดา พวกนี้มันมีฟรุกโตสแย่ที่สุดเลย ใครยังดื่มนมเปรี้ยวอยู่ ลดละเลี่ยงเลิก ลดน้ำหวานแล้วดื่มน้ำแร่ ดื่มชาเขียว ดื่มชาไม่หวาน แล้วคุณจะไตดี คุณจะขับยูริกออกได้ดี จะลดเกาต์ลดปวดข้อ ดื่มน้ำแร่ ลองไปดูวิธีเลือกน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย ก็คือดื่มน้ำไม่หวาน แล้วถ้าจะให้ดีก็คือชาเขียว กาแฟดำ แล้วคุณก็ไปดูแล้วก็ทำตาม รับรองผอมเร็ว พุงยุบไตดีขึ้น ยูริกลด เกาต์ดีขึ้น หน้าใส แน่นอน พิมพ์ว่าสูตรน้ำ สุดท้ายก็คือการกิน low fat dairy product ใครที่กินโยเกิร์ต ใครที่ดื่มนม ใครที่กินผลิตภัณฑ์จากนมวัว เปลี่ยนเป็น low fat ก่อนสำหรับเกาต์แต่ถ้าเกิดสำหรับชะลอวัยเราจะไม่แนะนำสักอย่างหนึ่งเลย เราจะให้เลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนมวัว แต่มีอันนึงที่ผมมองว่ากินได้แล้วก็กินดี คือ low fat yogurt หรือ Greek yogurt อันนี้สำหรับคนเป็นเกาต์นะ ถ้าคนที่ไม่เป็นเกาต์กิน full fat yogurt ได้ แล้วก็ค่อยไปเสริมโปรไบโอติก ซึ่งโปรไบโอติกที่ดีควรจะมีหมื่นล้านตัวขึ้นไป ไม่ใช่หลัก สี่พัน ล้าน ห้าพัน ล้าน ขอหมื่นล้านตัว ถ้าจะให้ดีหนึ่งแสนล้านตัวขึ้นไป โปรไบโอติกที่หมอกินจะมีตั้งแต่ สองแสน รุ่นใหม่ที่จะเอาเข้ามาคือ สามแสนล้านตัว ใครเป็นกรดไหลย้อน ใครมีสิว ใครผิวพรรณไม่ดี ขับถ่ายยาก ขอดูสูตรใน inbox ทักใน inbox หมอพิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรงไร้พุง อายุยืน หน้าเด็กมีความสุข Have a great day wherever you are. Bye bye.